สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลุ่มเรากลุ่มที่สามนะคะจะมา present โครงงานเกี่ยวกับเรื่องน้ำยากำจัดตะไคร่จากธรรมชาติค่ะ สมาชิกนะคะมีดังนี้ หนึ่งก็คือนางสาวพัชชากรเลขที่ ยี่สิบเก้า สอง นางสาวพักชนกเลขที่ สามสิบ สาม นางสาวพิยดาเลขที่ สามสิบสอง สี่ นางสาวพิรัญญาเลขที่ สามสิบสี่ ห้า นางสาวพิมพิกาเลขที่ สามสิบห้า หก นางสาวมินตาเลขที่ สามสิบแปด เจ็ด นางสาวนวพรเลขที่ สี่สิบ และสุดท้ายนางสาวกิศิริเลขที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ
โอ๊ยเจ็บตูดนะทุกคน
เป็นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้แม่ใช้เขาให้ซักให้ขัดพื้นห้องน้ำใช่ไหม แล้วเขาก็ล้มลงไป แล้วทีเนี้ย มือเขาก็แสบไปหมดเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เพื่อนๆรู้ไหมแล้วจะมีวิธีจัดการยังไงบ้าง
จากปัญหาที่เราพบจากสถานการณ์ข้างต้นเนี่ยนะคะก็คือ จากพื้นเนี่ยก็คือจะมีตะไคร่ขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุลื่นล้ม หรือว่าอุบัติเหตุอื่นๆที่ใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นได้ และน้ำยากำจัดตะไคร่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีสารเคมีที่รุนแรงทำให้กัดมือแล้วก็เป็นอันตรายต่อตัวผู้ใช้และก็สิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ พวกเราก็เลยเกิดคำถามขึ้นมานะคะว่า และถ้าสมมติว่าเราใช้น้ำสับปะรดหมักแทนที่จะใช้น้ำยากำจัดตะไคร่เนี่ยจะทำให้มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคมากกว่าเดิมหรือไม่ แล้วก็ยังคงประสิทธิภาพในการกำจัดตะไคร่ได้อยู่ไหมคะ เพื่อนๆคิดว่าได้ไหมคะ อ่า คิดว่าได้นะคะ ต่อมาพวกเราก็เลยคิดค้นที่จะทำ ทำน้ำหมัก ทำน้ำน้ำยากำจัดตะไคร่จากน้ำหมักสับปะรดค่ะ โดยที่น้ำหมักสับปะรดเนี่ยจะมีสารเคมีธรรมชาติ เช่นเอนไซม์โบมีเลน ซึ่งมีคุณสมบัติก็คือช่วยย่อยสลายโปรตีน นอกจากนี้น้ำหมักธรรมชาติก็ยังสามารถช่วยขจัดตะไคร่ได้อีกด้วยค่ะ เพื่อนๆรู้จักเอนไซม์โบมีเลนกันไหมคะ อ่ายังไม่รู้จักนะคะ งั้นเราจะมาทำความรู้จักกันนะคะ มันเป็นยังไงคะเติมเต็ม
เอนไซม์โบเมเลนนะคะก็คือเอนไซม์ธรรมชาติค่ะที่เราสามารถพบได้ในทุกส่วนของสับปะรดเลยนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะพบได้มากที่สุดนะคะโดยส่วนของแกนแล้วก็เหง้าค่ะ ซึ่งเอนไซม์โบเมเลนนะคะสามารถย่อยสลายโปรตีนได้มีคุณสมบัติคล้ายกับแอสไพรินค่ะคุณสมบัติทางเคมีนะคะเอนไซม์โบเมเลนเนี่ยเป็นสารประกอบไกลโคโปรตีนค่ะโดยมีส่วนโมเลกุลของโอลิโกแซคคาไรด์หนึ่งกลุ่มต่อหนึ่งโมเลกุลของเอนไซม์ค่ะในอดีตนะคะโบเมเลนเนี่ยจะแบ่งเป็นส่วนประกอบสองประเภทค่ะ stem โบเมเลนค่ะสกัดได้จากส่วนลำต้นแล้วก็ fruit โบเมเลนนะคะสกัดได้จากส่วนของผลค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะเราจะเรียก fruit โบเมเลนว่าโบมิลินค่ะซึ่งตัวแปรที่เกี่ยวข้องของเรานะคะอันดับแรกเลยคือตัวแปรต้นค่ะน้ำหมักสับปะรดค่ะตัวแปรตามนะคะก็คือประสิทธิภาพในการกำจัดตะไคร่ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ตัวแปรควบคุมของเราค่ะ ระยะเวลาในการใช้น้ำยานะคะ บนพื้นผิวที่เราใช้ทดสอบค่ะ วิธีการขัดนะคะ แล้วก็ประเภทของพื้นผิว สุดท้ายก็คือปริมาณน้ำยาที่เราใช้ค่ะ
ต่อมานะคะ สมมุติฐาน สมมุติฐานคือ ถ้าน้ำหมักสับปะรดสามารถกำจัดตะไคร่ได้ และยังมีกรดที่ต่ำกว่า จะทำให้ถ้าเราใช้น้ำหมักสับปะรดในการทำน้ำยากำจัดตะไคร่ จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความปลอดภัยมากกว่าใช้น้ำยากำจัดตะไคร่ปกติหรือเปล่าคะ
วัตถุประสงค์แล้วก็ผลที่เราคาดว่าจะได้รับนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องศึกษานะคะ ความสามารถของน้ำหมักสับปะรดนะคะ ในการกำจัดตะไคร่บนพื้นผิวค่ะ สองนะคะ เพื่อประเมินความปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมการใช้วัตถุดิบธรรมชาติ แล้วก็ลดการใช้สารเคมีในน้ำยาในการทำความสะอาดในบ้านค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ เพื่อหาสูตรแล้วก็วิธีการทำน้ำหมักสับปะรดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการกำจัดตะไคร่นั่นเองค่ะ
ต่อไปจะเป็นวัสดุและอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ หนึ่ง สับปะรดสด สอง น้ำสะอาดค่ะ สาม ภาชนะสำหรับการหมักค่ะ สี่ ผ้าขัดหรือแปรงขัด ห้า ถุงมือ หก ถ้วยตวงและช้อนสำหรับคน และสุดท้าย เจ็ด เครื่องวัดค่าความเป็นกรดและเบสค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นสำหรับการเตรียมน้ำหมักค่ะ หนึ่ง นำสับปะรดสดที่เราเตรียมมาเนี่ยปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สอง นำสับปะรดที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยใส่เข้าไปในภาชนะสำหรับเตรียมการหมัก และใส่น้ำสะอาดลงไปให้ท่วมตัวสับปะรดค่ะ สาม นำฝามาปิดภาชนะไว้ และทิ้งไว้ในที่ที่ไม่ถูกแสงแดดโดยตรง ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพื่อให้เกิดกระบวนการหมักค่ะ สี่ เมื่อเกิดกระบวนการหมักแล้วนะคะ ให้เราคัดกรองนำน้ำหมักจากสับปะรดออกมา เพื่อเป็นการใช้นั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นวิธีการทดลองค่ะ หนึ่ง เตรียมน้ำเตรียมพื้นที่ที่มีตะไคร่ที่ทำความสะอาดค่ะ สอง เทน้ำหมักจากสับปะรดลงบริเวณที่พื้นที่ที่มีตะไคร่ค่ะ สาม เตรียมแปรงขัดหรือผ้าขัดขัดถูบริเวณที่มีตะไคร่แล้วทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อให้น้ำหมักทำงานค่ะ สี่ ล้างด้วยน้ำสะอาดหลังจากนั้นตรวจสอบผลลัพธ์ค่ะ
เรามาเริ่มทดลองกันเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนลองดูคลิปวิดีโอนะคะ
โอ้โหมันเป็นหนามเนี่ยแล้วมันต้องขัดนี่
นี่นะคะก็จะเป็นภาพก่อนขัดแล้วก็หลังขัดค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าพื้นเนี่ยมีความสะอาดขึ้นแล้วก็ไม่มีคราบตะไคร่เกาะอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นสรุปผลการทดลองนะคะ จากการศึกษาค้นคว้าเรื่องการกำจัดตะไคร่น้ำจากน้ำหมักสับปะรดผสมเกลือเนี่ย ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของการกำจัดตะไคร่น้ำค่ะ โดยน้ำหมักสับปะรดนะคะ จะมีฤทธิ์เป็นกรดค่ะ ผสมกับเกลือ เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับน้ำยาล้างพื้นอื่น ๆ ที่มีสารเคมีแล้วเนี่ย น้ำหมักสับปะรดนะคะ สามารถกำจัดคราบตะไคร่ได้ค่ะ โดยใช้ระยะเวลานะคะนานกว่าน้ำยาที่มีสารเคมีค่ะ แต่น้ำหมักสับปะรดเนี่ยนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อดวงตาของเรานะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดผลรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะ โครงงานของเรายังเกี่ยวข้องกับกระบวนการเชิงวิศวกรรมด้วยค่ะ S Science การเกิดขึ้นของกรดแอซิติกค่ะ T Technology คิดค้นเพื่อการขจัดคราบตะไคร่ได้อย่างง่ายและปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ E Engineering ก็คือการผลิตน้ำหมักสับปะรดค่ะ M Math ก็คือการคำนวณแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ขอบคุณค่ะ